ครับสวัสดี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมหมวดต้อยนะครับกำลังตากผ้า นะครับซักผ้าแล้วก็ตากผ้านะครับ ซอยบอยผมซอยบอย
บอบอ
เดี๋ยวซักเดี๋ยวซักแล้วผมจะพากินข้าวไปนี่
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับพาหมวดต้อยหมวดต้อยซักผ้านะครับ คนโสดนะครับเนาะ คนโสดปะนี่
นะครับ
คนโสดป่ะ
โสดครับ
โสดบ่มีผู้ซักผ้าเนาะ
ครับ
เออ
ครับ
ผมต้อยบอกว่าคนโสดนะครับไม่มีคนซักผ้าให้ รับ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 คนซักผ้าหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
<laughs>
คนเก่งต้องอยู่คนเดียวครับ
หมวดต้อยบอกว่าไม่รับนะครับเนาะ โสดนะครับ แต่ว่าไม่รับไม่รับนะครับไม่รับคนซักผ้า
คนเก่งต้องอยู่คนเดียวครับ
วันนี้เราได้ ได้ไก่ย่างสบาย ก็ไก่ย่างข้าวเหนียวครับเดี๋ยวรอ เอ่อหมวดต้อยซักผ้าเสร็จ แล้วก็จะไป ทานข้าวเย็นด้วยกัน นะครับ
สีสันครับ กลัวแพ้ใจตัวเองครับ
โอ้ย หมวดต้อยนี่มุกมุกเยอะนะครับพี่น้องเอาไปเป็นตลกได้เลยนะครับ
กลัวแพ้ใจตัวเองครับ
ผมตามไม่ทันนะครับ
สีสันครับ
ผมบอกว่าให้ให้หา คนมาซักผ้าให้ ตอนตอนตอนแรกจะไม่ได้ยากเด้
ครับ
ใกล้แล้วหรอบ่
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
บ่
ทางบ่
บ่บ่บ่แต่ต้อยจะอาบน้ำเลยบ่ให้ไหน
ไม่แล้วอาบเลยบอก
อาบได้แล้ว
ครับครับ
ผมก็จะอาบน้ำแล้วครับเข้าไปกินข้าว
ครับผม
เสร็จแล้วป่ะเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอ้มาเสร็จพอดีนะครับ
ครับ สีสันครับ
มาไม่ทันนะครับ พามา นี่นะครับก็อยู่กันแบบนี้นะครับมามีเวลาก็ซักผ้าเพราะว่าตอนนี้แดดมันกำลังดีครับ
ครับ
นี่ มันตากไว้ ถึงพรุ่งนี้เช้ามันก็จะ เอ่อแห้งนะครับเนาะ แต่เมื่อวานนี้ผมเมื่อวานก่อนเนาะผมเอาไปซักให้สามผืนป่ะ
ครับ
<laughs> มัน มัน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 หาที่ซักมัน ซักแบบปั่นแห้งเลยมันไม่มีนะครับมันต้อง ซักเสร็จปั่นแห้งเสร็จเราต้องมาตากก่อน
กินข้าวเลยบอก
อาบอาบน้ำก่อนกันเลยแต่ตอนบ้านอาบบ่
ยัง
อาบน้ำแรงบ่
ครับ
โอเคท่านเดี๋ยวผมอาบก่อนนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็
เตรียมตัว
จะพาหมอต้อยทานข้าวแล้วก็เตรียมตัว ไลฟ์สดสวดมนต์ธรรมเย็นนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาบน้ำก่อนนะครับจะพามาทานข้าวกันต่อ